สิมันคือหยัง
เอ้ยมัดคักกระดอ
เอ้า เขาก็ย้านมันคว่ำเนาะ เขาก็มัด
เอ้
โอ้แกะบ่ได้
ย บ่ได้กินบ่ได้กินดอกแก
เพื่อกินบ่
เอ้า ก็คือบ่ตัด เอามีดตัดโลด เออ แฮ็กข้อมูลมันเลย ดูดข้อมูลมันออกมาเลยค่ะ
อืม
เนาะแม่เนาะ
ง่ายจริง
ยากอิหยัง
อื
นั่นมันคืออะไรไสเบิ่งดู
ม
ก็เมืองบ่เคยกิน
เอ้า บ่เคยกินหวะ
เป็นหยังบ่
อืม
มันเป็น
จัก
มันเป็นของ
บ่จักจักมันหยังมันหยัง
เอ้าจักเป็นหยังเป็นหยัง
ข้าวผัด
บ่มีข้าวผัด ไสข้าวผัด
โอ้
เป็นหยังซั่น มีหยัง
เมือง
เมี่ยง
เมือง
เมี่ยงอิหยัง
กินบ่ได้เด้อบ่มีแขว
เอ้า มันบ่ได้ อั่น ยำอิหยังเดะล่ะ
ยำตัวนี่
เมือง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 
หั้นเดะ แม่ตู้เลายังรู้
โอ้เคยกิน
บ่แล้วอันนี้แหมันกินบ่ได้มันยำ
เอ้า คือสิกินบ่ได้
เจ็บแขว
อันนี้ก็ห้อง ห้องน้ำจิ้มมันก็มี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 
ห่ออันนี้ละ
แหนมเมือง
<laughs>
อันนี้เขาอันนี้ก็ใส่หั่น
ก็ไปหนองคายซื้อประจำ
อันนี้
อืม
ใส่เมี่ยงมันข้าวปุ้น
เออเมือง
อันนี้ อันนี้เป็นข้าวปุ้น มาก้อนหนึ่ง
ซื้อมาลวงมาหลาย
เอ้า เขาขายเป็นกล่อง
มันเป็นเครื่องแก้ประจำ
มันเป็นสูตร
อืม
อือฮ
อืมน้ำจิ้ม
ึ
<laughs> เออ
มาอืม
เคยกินอยู่บ่
เข้าใจเลยที่บุเคยของกินประจำ
เออ
เฮ้ย
เคย
เออเมียงนี่กิน
เมื่อพัก
เมื่อวานเมื่อก่อนนี่ก็กินอีนางเฮ็ด มันกินสามสี่คำมันยำบ่ได้มันห่อผัก
<laughs> สิบ่ได้ปั่นรวมกันบ่
เจ้าก็ซอยซอยซอยอันนี้เจ้าก็พักห่อก็อันนี้ห้อง มักกล้วยซอยอย่างซอยทุกอย่างในห่อเบิด ผัก
มันเป็นแหนมเนือง
ตรวจดูแล้วตรวจดูแล้วตรวจดูแล้ว
หั้นเดะ
อืม
อันนี้แป้งมันเอาไปแช่น้ำ
แป้งแช่น้ำเขาก็แกะออกเอามาห่อ
เขาบอกว่าวิธีรับประทาน แผ่นแป้งคลี่จุ่มน้ำ พักไว้สามนาที
มันก็นิ่ม
เออ
มันสินิ่ม มันสิบ่แข็ง
อันนี้ก็น้ำจิ้ม
เออ
อันนี้ผักมัน
ใช้น้ำจิ้ม
นี่ อันนี้ล่ะ พี่พี่แม่อยู่
พี่อยู่
โอ
ทางใต้
พี่อยู่ใต้
้
อันนี้บักถั่ว
พี่
อืม
ถั่วป่น พริกกระเทียม
อันนี้อันนี้อันนี้ก็ซอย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 
บ่ซอยแหล้วมันเป็นข้าวปุ้นเดะแม่
อืม
มันเป็นข้าวปุ้นกับบีใส่โลด
อ๋อ
อ๋อ แบบนี้ อันนี้
กินโลกไม่งานกินโต๊ะรู้สึกเดียว
อันนี้
กินแล้วก็ตดสิ
มันบ่ตดดอก <laughs> มันคือแหนมเนือง
แหนมเมือง
ของขึ้นชื่อเดะนี่
อื
แหนมเมืองอยู่หนองคายห่าง
ม
ของขึ้นชื่อหนองคาย
ไกล
เออ
แต่ว่าแต่ว่าเจ้าแต่ว่าเจ้าของผั้นมาอยู่บึงกาฬ
แก้ แหนมเมืองหนองคายเขาก็ไปซื้อกินประจำมาเจอซื้อซื้อ
<laughs>
ขอบคุณค่ะ
ซื้อ
จักสิซื้อหยังไว้มากิน
ขอบคุณค่ะ
<laughs> ยายว่าบ่เคยกิน
เคย
โอ้
กินเรื่อยอยู่
<laughs> อันนี้ของแท้นะนี่ วีทีแหนมเนืองเด้นี่
อืม
วีทีแหนมเนืองซื้อมาจากอุดรเลยเด้นี่ ลงเครื่องแล้วก็แวะซื้อ
จ้า จ้า
อันนี้มันขายชุดน้อย ชุดน้อย ชุดน้อยเท่าใดวะ สองร้อยซาวบ่ สองร้อยซาว
แพงกระดอ
ชุดใหญ่สามร้อย สามร้อยซาวหรือเท่าใดนี่ล่ะ จำไม่ได้ เอ้า เมือแล้ววะแม่ตู้ <laughs>
<coughs> เมื่อแล้ว
จะกลับแล้ว
เพิ่นมาโดนแล้วเพิ่นเมื่อ
คือผู้ใดเอาเตียงน้อยขึ้นมาให้
โอ้เขาบอก พูด
เอาวะ เออเอาเตียงขึ้นมาเทิงเรือนมันแฮ่งสิบ่ร้อนบ่
ดำบักทุย
แฮ่งจูหลังคา
ฮ้อนน่ะแต่มันยังลงง่าย มันบ่ได้เบืนลุก
เออ มันบ่ได้บืนหั้นแหละ
เออ
ยามลุกมันบ่ได้บืน คือว่านั่งห้อยอยู่ นั่งห้อยพักหั้นตั่วจั่งบ่ได้บืน
ไปพันไปพักนั่นก็ลุกแล้วก็ได้บืนขึ้นอีก
โอ้ ยาก
เออ
โอ้ย จั่งซี้ล่ะ เฒ่ามาแล้วก็เฒ่าหน้าเฒ่าหลัง
เออเข้าไปหมดเลย
เฒ่าไปเบิดเดะนี่
เว้าก็บ่คือเก่า
อืม เอ้า คือสิบ่คือเก่า
บ่คือเก่าตัวเว้าไปก็บ่เป็น
<laughs> เว้าก็บ่เป็นว่าซั้น
เว้าก็บ่เป็น
คือสิเว้าบ่เป็น
อันนี้กิน
เมี่ยงปลาเผา โอ๊ย บ่แม่น อั่น เขาเจ้าเอิ้นอิหยังเกาะ แหนมเนือง วีที โอ๊ย ตีนยายเข้ากล้องเว้ย เต็มเลย
อืมอืม
แหนมเนืองนี่ผักผักผัก